เราเจอแล้วชาร์เจอร์70
ไปกันเลย
ถนนแอตแลนติก้ามุ่งหน้าตะวันออก
ไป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 
มันอยู่ห่างประมาณ1บล็อกข้างหน้า
จอดรถก่อนจะเดินไป
ตัวใหญ่ เล่นไปสิ
มาผิดงานเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโทรโต้
ไม่รู้
ตัวใหญ่กับตัวใหญ่เหมือนกัน
นายถูกจับแล้ว
จับเหรอ ไม่เห็นรู้สึกเหมือนถูกจับ นายว่าไงไบรอัน
ไม่สักนิด นิดเดียวก็ไม่นะให้เวลาสักนาทีเดี๋ยวก็รู้สึก เราไม่ได้ฆ่า FBI เรเยสต่างหากจะไม่สนหรอก ฉันมาเพื่อเอาตัวไอ้บ้าสองตัวที่อยู่ในรายชื่อบนโต๊ะฉันเหรอ ฟังดูเหมือนวีรบุรุษจริงๆ ตลกดีเลย จากคนที่ปฏิญาณตัวเป็นตำรวจที่นายทำมันตรงกันข้ามเลยหรือจากคนที่อยากจะเป็นจอมบึกที่ซ้อมปืนกับตายด้วยประแจนะ บึกจริงๆหันหลังมาเอามือไขว้หลังไว้
คงยากว่ะ
นายผิดที่คิดว่านายมีทางเลือกนะจะบอกให้
แล้วนาย คิดว่าอยู่ในอเมริกาเลย นายอยู่ไกลบ้านนะ ที่นี่คือบราซิล
เอาเซ่
โอ้ย
เหนียวเลยไหม
ตัวใหญ่เหมือนกัน
ไปเถอะเจ้านายไว้วันหลังดีกว่า ไปเถอะนะปืนเยอะนะแถวนี้
แล้วเจอกันทอเรโต
ผมจะคอยคุณตำรวจ
ว่าไง
ติดเรียบร้อย
เจอแล้ว